นะครับหยุดไปครึ่งเดือนฝ่านะครับอาจจะอ่วมสักเล็กน้อยนะครับ นะฮะงั้นก็ช่วยเมตตาสงสารกันด้วยนะครับ อามาแล้วน้องอามาแล้วจ้าน้องอามาแล้วน้องอามาแล้วน้องอามาแล้ว จ้า เฮ้ เอ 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 เอ
เจอแต่โชคร้าย
เฮ้ย เดี๋ยว
พา ใจ
เป็นใครเนี่ย เลี้ยงน้องอยู่
ยังน้อง
เลี้ยงน้องอย่าดังน้องนอนน้องนอน
ร้องมันก็ต้องร้องดังๆ
เด็กนอนกูเลี้ยงน้องอยู่ไอ้ไส้แตก
แล้วผมจะร้องตรงไหนอ่ะ
ไปตรงนู้น อย่าดังด้วย เอ
เจอแต่โชค
เอา ก็เลี้ยงน้องอยู่อย่าดัง
แล้วผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ไปอยู่ตรงนู้นแล้วอย่าดังด้วย อย่าดังด้วย นานๆเจอดื้อใหญ่แล้วไอ้ไส้หลุด
แต่โชคร้าย
ร้องงั้นเขาจะรู้เรื่องเหรอฮะ
แกเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้ลิเก
ดังก็ไม่ได้เบาก็ไม่ได้
ร้องเบา
แกบ้าเลี้ยงตุ๊กตาอยู่นะ
น้องกู
น้องชื่ออะไร
ชาตรี
ชื่ออะไร
ชาตรี
เนี่ยชาตรีโตแล้ว มันจะเล่นให้ยันเช้าพรุ่งนี้เลยไง
กูกะเลิก
จะเล่นช้าแค่ไหนลิเกเนี่ย
โอเคโอเคเลี้ยงโตแล้วแม่
โตแล้ว
โตแล้วลิเกเซฟเล่นไวครับ8 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
32 ปีผ่านไปจ้ะ
โอ้โหเท่ากับอายุกูเลยเนาะ
เจอแต่โชคร้าย พาใจ ร้อนลนแม่ก็เป็น วิกลจริต
แม่บ้า
วาสนามันน้อย ต่ำต้อย ไปนิด แถมผมลิขิต ควรใคร ถึงมองเรา เป็นทาสก็ไม่อาจจะท้อ เพราะถือว่าไม่ได้ขอทานใคร
ชาตรี
นึกว่าจะลองอีกอะ
ชาตรีมีเรื่องใหญ่กูจะบอกมึงชาตรี
เรื่องอะไร
ตอนนี้แม่มึงหนีออกจากบ้านไปแล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริงๆไม่เชื่อมึงถามกู
ก็บอกว่าให้ หาข้าวหาปลาแล้วเอาแม่เข้าห้องไปแล้วก็ขังเอาไว้
กูก็เอาข้าวเอาปลาแล้วแม่บอกอยากกินน้ำแปะซี่กูไปซื้อเซเว่นกลับมาแม่มึงออกทางหน้าต่างหนีไปแล้ว
ทำยังไงดีเนี่ย
แม่มึงก็ไม่ค่อยจะดีทำไงอะ
นี่ แต่เอาเถอะเดี๋ยวแม่ไปแม่ก็ต้องกลับมาทุกวันแต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่านี้ก็คือพรุ่งนี้เราจะเอาเงินที่ไหนกินกันนะลุง
เอา
ฮะ
พี่ดีกว่าลุงมันจะแก่ไป
พี่
เอาเงินที่ไหนกินไม่พอว่ากูห่วงแม่มึงไปเจอคนดีก็ดีไปเจอคนไม่ดีข่มขืนแม่มึงว่ายังไงอะ
คงไม่มีใครวิปริตขนาดนั้นหรอกมั้ง
เฮ้ยมึงดูข่าวหรือเปล่า TikTok อ่ะคนนอนพิการอยู่อ่ะพ่อไปทำงานอยู่ทางนี้ไม่รู้ใครข่มขืนจนท้องเลยนะ คนเราไว้ใจไม่ได้นะไอ้ชาตรี
ทุกวันนี้เครียด
ทำไม
ท้อไปหมดชีวิต
ไม่ต้องท้อ
เฮ้ย
จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียดชักว่าวเดี๋ยวเล่นว่าวลมแรง
ไปหางานทำดีกว่า
ไปหาตาหาแม่มึงด้วย
ถึงเวลาร้องลำเล่น เคยเห็นเคยฟังบ้างไหม ฝากชื่อผมปะริญญา
จน
ทักหา โทรคุยกันได้
เชิบเชิบ
ชีวิตตอนนี้ว้าเว
ว้าว
สัญจรร่อนเล่อยู่เรื่อยไป เหนื่อยกายเท่าไรไม่บ่นเพราะผมยังจน ขาดคนรู้ใจ
ไปหางานทำหาแม่มึงด้วย ลำซะหน่อยก่อนลำยิ้มมันหวาน นี่ยิ้มมันหวานยิ้มครับ ยิ้มยิ้มยิ้ม แม่ ใส่สีเหลืองสวยเชียวไป ขอบคุณนะครับนักชมนักเชียร์กันนะครับจากทีมงานครับ